And now this time of year is a go coming up to the ready-made, maybe a first episode arm Ohana and girlfriend with ReolReupload. Enjoying the server from a call center, and it actually goes through our Alive Alliances. So days around, let's get started.
Hey, semua dah jumpa.
Episode one, Keep Your Friends from Sleeping at Home Remastered two thousand twenty-five. Support for Chang.
เพื่อนอยากกลับบ้านแต่ยังไม่อยากให้กลับทำไงดีครับ
ten Behaviors Playlist. Hands glued to glass.
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดแก้วนี้กูกลับแล้วนะ
เฮ้ยเอ้า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
เอ้าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย กลับหลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดกลับมาหมดแก้วแล้วก็กลับนิสัยเป็นอย่างนี้
เอาไงดีวะ นี่มึงกาว
ทำอะไรอ่ะ
ติดแก้วเนี่ย
ให้แก้วติดมือ
เฮ้ยมันวางแก้วไม่ได้
มองมองไปต้องสะดุดลูกตา เก้านาฬิกาองศาพอดีพอดี เป็นพระเอกช่องไหนล่ะคนนี้ ลงกี่ทีดูดีทุกลีลา มองตรงไปดูไกลๆยิ่งน่ารัก อยากจะตาไปอารักได้บน มองทางซ้ายใจนะเด็กแม่
ชลบุรี Prepare yourself.
จะกลับไปจริงใช่ไหม
Aí fica assim. A única polêmica que eu tô envolvido é essa.
ไม่ใช่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็โดนเลยกูเรียกมากูยังเลย
Pode descer, pode subir, pra um lado e pro outro também.
Gravitating.
เฮ้ย
กูถูกหวย
เขายังสนุกสนานกันอยู่ เฮ้ย
แค่นี้เดี๋ยวกลับแล้ว
อะไรไม่ได้ดิ
พรุ่งนี้ทำงานเช้า
เฮ้ยกี่โมงเองป้องบ้าเปล่า
กลับไปไห
ไหนอ่ะพอกูจะออกมาได้แล้วมึงก็รีบกลับอย่างเงี้ยมึงกี่ทุ่มเอง มันก็เก้าโมงเนี่ย พอกูจะออกมาได้กูต้องขอแม่กูกูนัดพวกมึงมารวมตัวกันข้างหน้าห้อง
มาก
ทำไมไม่ไม่ใครเข้ามาเลย
ลำบากมาก
ไม่ทำไมไม่รู้ไอ้ ไอ้บอกอะไรก็ไม่เคย
เฮ้ยให้มันเป็นจังหวะสิ
เนี่ยไม่เข้าใจกู อ้าวอ่ะทอย
อ่า
Renewing gratitude.
กลับบ้านแล้ว อ้าว เขาก็ดูกันอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อย่างเงี้ยนะ
กลับไปไหน
ลูกเมียรออยู่บ้าน
น่ะมึงจำครั้งที่แล้วได้ไหมมึงก็พูดอย่างเงี้ยมึงบังคับให้กูอยู่ต่อเนี่ยฮะจำได้ไหมมึงจะออกจากบ้านกูขับมอเตอร์ไซค์ไปรับมึงมึงไม่มีรถวันนั้นมึงจำไม่ได้เหรอ
ไม่มีรถไม่มีรถ
เออโถเอ้ยวันนั้นพี่ผมลงวินโดว์ให้พี่และกินกันถึงตีสองตีสามผมก็อยู่
เออ
ยังอยู่
จะตีสองตีสาม
เลยอ่ะกินต่อก็ได้วะ
Take women.
เฮ้ยพรุ่งนี้กูเช้ามีงานเช้า
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หกโมงเช้า
เนี่ยลากกันเช้าแล้วทำงานต่อเลย
ไม่เอานะกูกลับเลยนะคนนี้
ดูเบอร์อ้าวโทรหาสมโพธิเฉยเลย
東京世界にかける感情破裂しそうな胸さ
Một dunia.
เฮ้ยจริงๆกูต้องกลับแล้วทุกแม่งลืมแม่งไลน์มาตามมาเนี่ยเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อน
Você gravou o que ela disse aí?
เฮ้ยว่าจะกินที่ไหนที่ไหน
É, que é o pancadão.
Quem tá com saudade aí?
Ten minutes later.
มองมองไปต้องสะดุดลูกตา เก้านาฬิกาองศาพอดีพอดี เป็นพระเอกช่องไหนล่ะคนนี้ จ้องกี่ทีดูดีทุกลีลา มองตรงไปดูไกลๆยังน่ารัก อยากจะตาเปอะไร
ขับรถซื้อข้าวไก่ไม่ได้ แต่เดี๋ยวกลับไม่ได้ว่ะ
ทำไมวะ
แล้วล้อกูอยู่นี่ไง นี่น่าจะเปิดประตูเข้ามาได้
ผมรู้ว่าเมียพี่อะดุ ว่าร้อนอยู่นี่ฮะ
อะไรมึงวะ
เฮ้ยเอ้ากลับไปไหน
บ้าจะรีบไปไหนล่ะ
เออเปิดน้ำทิ้งไว้ในอ่างล้างจาน
โอ้ยเรื่องแค่นี้โอ้
Oh.
เจอแต่ไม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 ่ไอ้ คนเล่นที่ไหว
Tell ghost stories. Ah, it's a matter.
เดี๋ยวเวลากูแล้วไง
กลับจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยโหมันคันรออยู่บ้านเลยกูรีบกลับเนี่ย
Anyways, I so add capture the intelligent sounds. Mission start.
กูบอกเลยนะโอ๊ตมึงกลับเวลาเนี้ย
ทำไม
กูบอกเลยหลังรถมึงอ่ะมีผู้หญิงนั่งมาด้วย รถกูนะ
แล้วกลับกลับเส้นไหนนะ
กลับรังสิตสายคลองเนี่ยบ้อง
สายคลองเรียบร้อย
เฮ้ย ไม่ต้องเล่าแล้วว่าฟังซาวมันน่ากลัวกว่าอีกว่ะ เอามันไปเก็บให้กูหน่อยดีวะ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปสายคลองร้อยร้อยกว่าโลอ่ะได้ยินเสียงแว่วมา
แว่วมาเลย
พี่ครับ
ผู้หญิงเหรอ
เราใจไม่ดีแล้วขนลุกแล้วอันใจมองกระจกหลังปึ้งผู้หญิงวิ่ง
เฮ้ยมันคนเฮี้ยน
บอกพี่พี่รถหนูรถหนู ผิดทางแล้วกูสตาร์ทแล้วกูไปเลยไงกู
แต่หลังหลังรถมึงเปิดท้ายมาวันนั้นน่ะไม่รู้มึงหยิบของอะไรเปิดท้ายมา
มีเหรอ
เห็นหัวคน
Warning, turn the volume down.
หัว ไม่มีหัวเลยกี่โมงประมาณเที่ยงคืนมั้ง
ประมาณนี้เลย
เออเวลานี้แหละ
เฮ้ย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 
Final, let friends go home.
รอบก่อนดีรอบ
มีเรื่องที่กูไม่อยากจะบอกเลยว่ะ
ไอ จี จี
ต้องบอกกูต้องกลับบ้านแล้วจริง
ไม่เป็นไรคนเรามีภาระกลับเลยเพื่อน
ๆเฮ้ยจริงไหมเนี่ย
คนเราต้องมีภาระต้องมีหน้าที่มาห้ามกันได้ไงอ่ะ
สุดยอดเลยเพื่อน
เออ
สุดยอดเลยยอดเลย
มีภาระต้องทำ
เออโอ้มีเพื่อนอย่างนี้ก็ดีเว้ยโอเคครับผมเราต่างมีภาระต่างมีครับผม ไม่กลับเพื่อนไม่กลับไม่กลับที่ผมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์หัวหน้าด้วยครับผมอยากว่าเราทำอะไรเป็นของด้านล่าง สวัสดีครับไปไม่กลับด้วยไป
ไม่กลับต่อ
เอากลับต่อกลับชนแก้วเลย
ขอบคุณที่สนับสนุนเมืองไทย